สรุปให้พอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆโดยเพจสรุปให้เพราะเราตั้งใจทำให้ง่ายชนะนี่ด้วยวิถีแห่งนักสู้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์วันนี้พบกับมินนะคะในหมวดหนังสือบริหารธุรกิจก็หนังสือเล่มนี้นะคะจะเกี่ยวกับการ ปลดหนี้ที่ถูกต้องและยั่งยืนค่ะเหมาะสําหรับคนที่กําลังเป็นหนี้อยู่นะคะแล้วไม่รู้ว่าเราจะไปในทิศทางไหนหรือว่าเราจะปลดหนี้ยังไงแบบนี้นะคะก็ลองฟังชนะหนี้ด้วยวิธีแห่งนักสู้นะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้อีกเนาะโดยหนังสือเล่มนี้นะคะก็เขียนโดยคุณดั่งชนกซัพบมากเป็นเจ้าของเพจ The Manager นะคะเป็นเพจให้ความรู้ด้านการเงิน และก็มีผลงานหนังสือสองเล่มคือชนะนี่ด้วยวิธีแห่งนักสู้กับสร้างพอร์ตการเงินด้วยตัวคุณเองค่ะสำหรับเล่มนี้นะคะผู้สรุปก็เลือกสรุปมาเจ็ดบททั้งหมดด้วยกันค่ะจาก12บทเนาะก็มาดูกันดีกวาค่ะว่า7บทนี้มีอะไรบ้างบทแรกนะคะคือนี่จนหยุดสร้างค่ะ จงหยุดสร้างนี้จนนะคะนี่จนคืออะไรนี้จนก็คือนี่ที่เรามีแล้วมันไม่ทําให้เกิดไรายได้ค่ะเออเช่นนี่นี่รถอย่างเงี้ยคือเรามีนี่รถใช่ไหมคะรถเป็นสับรถเป็นสิ่งที่เรามีแต่ว่ามันไม่ใช่ทรัพย์สินทรัพย์สินเนะะี่ยค่ะมันคือสิ่งที่เรามีแล้วมันทํารายได้ให้เราในทนี่เนี้ยเนี่ยรถมันคือนี่ใช่ไหมคะคือเรามีในครอบครองเนี่ยแล้วมันทําให้เรามีแต่รายจ่ายออกไป จงหยุด3ามอย่างนะคะคือการก่อนนี้เพิ่มก็คือไม่ไม่ซื้อรถเพิ่มหรือว่าไม่ซื้อนี่ทนอื่นๆเพิ่มแล้วก็ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จําเป็นออกค่ะเช่นอะไรค่าพวก Netflix ที่เรามีแล้วเราไม่ได้ดูเลยหรือว่าค่า s u b สคริปชั่นต่างๆอะไรเงี้ยสปอติฟายยูทูบพรีเมียมอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราไม่ใช้จริงๆเราก็ตัดมันออกไปนะคะหรือจะเป็นค่าช้อปปิ้งของที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยก็ตัดออกไปและก็จ่ายเงินให้เจ้าหนี้ค่ะ ถ้าเราหยุดนี่นะคะเราก็จะเริ่มมีสภาพคล่องและมาต่อบทที่สองคือเช็คยอดค้างนี้ค่ะให้เรานะคะลิสต์รายการนี้ค่ะโดยมีรายละเอียดดังนี้เนาะก็ลิสต์รายการนี่ออกมานะคะในกระดาษหนึ่งหน้าก็ได้แล้วก็ดูว่าอัตราดอกเบี้ยของนี่แต่ละประเภทเนี่ยค่ะมีอัตราเท่าไหร่ก็อาจจะไล่าจากเออมากไปน้อยก่อนแล้วก็เช็คดูว่ายอดนี้คงเหลือของแต่ละอันเนี่ยมีกี่บาท แล้วก็ดูว่ายอดชําระขั้นต่ําเนี่ยค่ะให้ชําระขั้นต่ําเท่าไหร่เดียบ้างพอเสร็จแล้วนะคะก็จะไปต่อที่บทที่สามคือการทําบัญชีค่ะให้เรานะคะทําบัญชีโดยแบ่งเป็น4หมวดดังนี้หมวดแรกนะคะก็คือบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะเช่นเราได้รายรับหรือเงินเดือนหรือว่าเงินอะไรก็ตามแต่มาเท่าไหร่นะคะเราก็บันทึกไว้แล้วเราจ่ายออกไปเท่าไรจ่ายค่ากินค่าเที่ยว ค่าไฟค่าน้ําค่าใช้ชีวิตอะไรเงี้ยไปเท่าไหร่บ้างแล้วหมวดที่สองนะคะคือค่าใช้จ่ายคงที่ค่าใช้จ่ายคงที่เนี่ยค่ะคือค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายทุกเดือนเช่นค่าน้ําค่าไฟค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นสิ่งที่จะต้องจ่ายเท่าเท่ากันทุกเดือนต่อไปคือเงินคงเหลือค่ะเเงินคงเหลือเนี่ยคือเมื่อเราใช้จ่ายอะไรไปแล้วเนี่ยค่ะเราเหลือเงินเท่าไหร่ก็ให้ทําบัญชีนี้ไว้ และอีกอันนึงคือค่าใช้ใจ่ายผันแปรค่ะผันแปรนี่ก็คือจะไม่เท่ากันทุกเดือนเช่นค่าอาหารค่าท่องเที่ยวอะไรเงี้ยจะไม่เท่ากันทุกเดือนก็ทําบัญชีเพื่อเอาไว้ประเมินค่าใช้ใจ่ายเนาะพอเสร็จแล้วนะคะก็จะไปต่ออีกบทคือการปลดหนี้ให้หมดค่ะซึ่งเทคนิคการปลดหนี้เนี่ยก็คือปลดหนี้ด้วยเงินก้อนนะคะเราเนี่ยจะไม่กระจายเงินค่ะแต่ว่าเราจะปลดหนี้ทีละรายการสมมติสมมตินะคะเรามีอ่ะหนี้บ้าน นี่รถนี่โทรศัพท์อะสามอันละกันเราจะโปะนี่ที่อัตราดอกเบีย้ยค่ะโปะนนี่ที่อัตราดอกบี้สูงที่สุดก่อนเช่นสมมติว่าในกรณีนี้นี่บ้านอัตราดอกบี้เยอะสุดเช่นสามสิบเปอร์เซ็นอย่างเงี้ยเราจะโปะนี่บ้านก่อนหรือโปะนี่คงค้างที่น้อยที่สุดก่อนค่ะเช่นเราค้างเออหนี้ค่าโทรศัพท์อย่างเงี้ยแค่แบบประมาณหมื่นหนึง่งอะไรเงี้ยค่ะก็จะโปะ หออนี้โทรศัพท์ไปก่อนเราต้องปิดหนี้ทีละอย่างคะ่ะเพื่อที่เราจะได้ปลอดภาระได้เร็วขึ้นพอเสร็จแล้วนะคะเราจะไปลดรายจ่ายกันซึ่งการลดรายจ่ายก็ก็ลดรายจ่ายทุกอย่างอะคะ่ะที่มันไม่จําเป็นเนาะเพื่อที่เราจะได้ลดหนี้ได้เร็วขึ้นเราจะได้มีสภาพคล่องได้เร็วขึ้นซึ่งก็จะมีวิธีการคำนวณสภาพคล่องมาให้ด้วยนะคะเราก็จะนำเงินคงเหลือที่เรามีคะ่ะ คูณด้วยร้อยแล้วก็หารกับรายรับเราจะได้เท่ากับสภาพคล่องเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองให้เราเช็คนะคะว่าหลังจากคำนวณงบการเงินแล้วเนี่ยสภาพคล่องติดลบเกิน30%ของรายรับหรือเปล่าถ้าเกินลบ30%นะคะควรจะหารายได้เพิ่ม ถามว่าวิธีหาไรายได้มีอะไรบ้างนะคะก็จะไปที่บทต่อไปเลยคือมีการทำงานพิเศษค่ะทำพาร์ทไทม์หลังเลิกงานขายของออนไลน์หรือว่าจะเป็นงานออนไลน์อื่น,นๆเช่นการเป็นยูทูบเบอร์เป็นติวเตอร์ที่ปรึกษารหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ค่ะที่เรามีทักษะนั้นๆะดึงมันออกมาใช้เพื่อเป็นการหาไรายได้เสริมค่ะและสุดท้ายค่ะให้มันสร้างทรัพย์สินที่ทาให้เกิด รายรับค่ะเช่นการมีอสังหาให้เช่าการลงทุนในหุ้นกองทุนพันธบัตรการถือทองเอ่อการทำธุรกิจหรือว่าทำงานที่มีค่าเลยกสิทธิ์เช่นทำคอร์สสอนออนไลน์ทำอ e ีบุ๊กทำหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรามีไรายได้มาตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องทำงานตลอดก็ได้ ก็จะขอปิดท้ายด้วยโลกสงบเมื่อปลดหนี้ค่ะเมื่อเราปลอดหนี้นะคะสิ่งที่จะทำต่อไปและต่อเนื่องคือต้องทำบัญชีสม่ำเสมอเพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่าเรามีรายรับรายจ่ายมาจากทางไหนบ้างและห้ามกลับไปเป็นหนี้อีกนะคะหวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะติดตามสรุปให้ได้ที่ f b o o k y o u y u u t และบล็อกดิดค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย